ขยับมาที่การท่องเที่ยวบ้างค่ะ การท่องเที่ยวเป็นฟันเฟืองสำคัญมากๆของเศรษฐกิจไทยนะคะ ซึ่งโดยเฉพาะในช่วงที่การส่งออกไม่ค่อยจะดีเนี่ยการท่องเที่ยวก็จะยิ่งมีบทบาทมาก ช่วงโควิดไม่ต้องพูดถึง ตอนนี้โควิดก็ดีขึ้นแล้ว แล้วหนึ่งในกำลังสำคัญที่จะช่วยให้การท่องเที่ยวของบ้านเราขับเคลื่อนไปได้นั่นก็คือการบินไทย ช่วงที่ผ่านมาเราทราบกันดีนะคะ การบินไทยเข้าสู่แผนฟื้นฟู แต่ต้องบอกว่าน่าจะทำได้ดีกว่าแผนนะคะ แล้วน่าจะทำได้ดีกว่ามากด้วย วันนี้เราจะได้ฟังโดยตรงเลยนะคะ จากผู้บริหารแผนฟื้นฟู บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน คุณชาญศิลป์ ตรีนุชกร กับการบรรยายในหัวข้อ Speed Up การบินไทยท่องเที่ยวไทยค่ะ
โลกกำลังหมุนไป การเดินทางกำลังเปลี่ยนแปลง เราพร้อมเสมอที่จะก้าวต่อไป เพราะการเคลื่อนไปข้างหน้าคือวิถีของเรา เราจะเชื่อมต่อกับโลกของคุณ กับตัวคุณ กับความรู้สึกของคุณ เราจะสร้างสุนทรียภาพด้วยมาตรฐานใหม่ของความสะอาด เราจะสร้างบรรยากาศสุนทรีด้วยศิลปะและความรื่นรมย์ เราจะลดการใช้ทรัพยากรที่มีค่า เราจะคิดและทำเพื่อโลกของเรา เราจะสร้างตำนานของเราใหม่อีกครั้ง
หกสิบ ปีเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด พลังแห่งความมุ่งมั่นของพวกเราเท่านั้นจะเป็นแรงส่งให้เราทะยานขึ้นไป และพร้อมเผชิญกับความท้าทายในวันข้างหน้า
ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณประชาชาติมติชน และข่าวสดที่ได้ให้เกียรติผมในวันนี้นะครับ ต้องขอบพระคุณดรกอบศักดิ์ท่านเกรียงไกรท่านประธานสภาอุตสาหกรรม นะครับ แล้วก็ คุณสมโภชนะครับ เราอยากให้มีผู้นำระดับนี้ในประเทศไทยมากๆ เป็นร้อยๆ เป็นพันๆเป็นล้านๆสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีโอกาสฟัง สิ่งต่างๆเหล่านี้เลย โดยตัวเป็นๆนะครับ ซึ่งวันนี้ ภาคภูมิใจมากนะครับ ที่อุตส่าห์มาให้ความรู้ ผมพูดง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ดรกอบศักดิ์ได้มองภาพ macro ทางด้านการเงิน ทางด้าน real sector ต่างๆ รวมทั้งจุดอ่อนจุดแข็งของประเทศไทย แล้วก็ท่านประธานสภาอุตสาหกรรม ได้พูดถึงอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ท่านดูแลอยู่ ก็เกิดปัญหามากมายโดยที่ท่านเน้นเรื่องพลังงาน แล้วก็ท่านสมโภชก็มาพูดถึงเรื่องพลังงาน เป็น renewable energy ต่างๆ ท่านไปได้ไกลมากนะครับ ซึ่งน่าภาคภูมิใจ ตบมือให้ทั้งสามท่านหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากให้ท่านมีข้อมูลมีคนเก่งๆอย่างนี้ แล้วก็ดูแลประเทศชาตินะครับ ผมอยู่ตรงการบินไทยมาเกือบสามปี วันนี้เป็นงานแรกที่ได้พยายามออกมาพูดว่าการบินไทยไปถึงไหนแล้ว การบินไทยเป็นสายการบินของประเทศไทย เป็นความภาคภูมิใจ ของคนไทย นะครับ อันดับที่หนึ่งเนี่ยนะครับ อุตสาหกรรมหลังโควิดเป็นยังไง ผมเข้าสังเกตอุตสาหกรรมของการบินเนี่ยมันเปราะบาง มันบอบบาง นะครับ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอเหตุการณ์ในวันๆครั้งหนึ่งทำให้ด้านซ้ายมือ net profit ติดลบไปเกือบ สี่ ปี สำหรับธุรกิจการบินของโลก พอมาอีกครั้งหนึ่งเจออะไรครับ Hamburger Crisis สองพันแปด อีกครั้งหนึ่งติดลบไปอีก สอง ปี นะครับ สองพันแปด สองพันเก้า แต่หลังจากนั้นก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ Growth บางปีเนี่ย EBITDA Margin เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่โชคไม่ดีครับ ความบอบบางที่เกิดขึ้นเนี่ย มันได้เกิดขึ้นและกระทบกับธุรกิจการบิน และจะกระทบไปเรื่อยๆเลย อย่างที่ท่านประธานเกรียงไกรบอกบาร์นี่มันมาเยอะมาก ปัญหาคือแล้วเราจะปรับตัวอย่างไร ช่วงที่เกิดโควิดเนี่ย เป็นช่วงที่ธุรกิจการบิน ขาดทุนสูงสุดในรอบร้อยร้อยปีตั้งแต่มีธุรกิจการบินมา ประมาณเกือบสี่ล้านล้าน ทั้งโลก หยุดหมด รวมทั้งการไปกระทบกับธุรกิจ airport ธุรกิจสร้างเครื่องบิน ซ่อมเครื่องบิน อะไหล่เครื่องบิน อาหารแรงงานต่างๆ กระทบหมดเลยครับ สายการบินหลายสายเลยครับ ในโลกนี้ต้องหยุด ต้องเลิก ต้องล้มละลาย รวมทั้งการบินไทยด้วย ต้องฟื้นฟูกิจการ แล้วก็วิกฤตอันนี้เนี่ยยังต้อง เดินหน้าต่อไปยังต้องค่อยๆติดลบไปเพราะกว่าจะปรับตัวขึ้นมันจมไปหนักหนี้สินมากมายนะครับถามว่าแล้วการบินไทยไปถึงไหนแล้ว นะครับ นี่คือสิ่งที่เป็น restriction ที่เกิดขึ้น พอ สองพันยี่สิบ เกิดขึ้นเนี่ย restriction มาถึงระดับสองเลยครับ ไม่ให้เข้าประเทศ ต้องมีการตรวจสอบต่างๆมีการโยกย้ายคนน้อยมากในเวลานั้นพอสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราเริ่มมี วัคซีนแล้วเราเริ่มฉีดวัคซีนเริ่มเปิดประเทศมากขึ้น restriction ก็เหลือ หนึ่งจุดห้า เหลือ หนึ่ง วันนี้ปรากฏว่า restriction หลังจาก ครึ่งปีของปีหกห้าก็น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับเปิดประเทศมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆประเทศที่เปิดและเราพยายามเน้นก่อนเลยก็คืออินเดียเพราะจีนเนี่ย ในเวลานั้น zero COVID มีการเลือกตั้งใหม่ในจีนเอ้ยมีการแต่งตั้งเลือกประธานาธิบดีกันใหม่อะไรต่างๆเหล่านั้น ในจีนก็ยังไม่ไม่ลงตัวนะครับ ถึงแม้เดือนตุลาที่ผ่านมาก็ยัง zero COVID แต่จีนเพิ่งตั้งหลักได้หลังจากที่เขามีพฤศจิกาแล้วแล้วตั้งหลักได้ก็เพิ่งมาประกาศนะครับ แต่การประกาศของจีนเนี่ยประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน การจะต่อพาสปอร์ตการทำอะไรต่างๆการเตรียมการทั้งหลายเนี่ยในการเดินทางไม่ง่ายนะครับเพราะว่าจำนวนประชากรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน ยุโรปในอเมริกานะครับในออสเตรเลีย เกิดก่อนจีนจะตามมาทีหลังอย่างที่อาจารย์กอบศักดิ์ได้พูดไว้นะครับ ไออาต้านะครับได้ประมาณการไว้แล้วว่าในยุโรปอเมริกา นะครับแล้วก็ในลาตินอเมริกานะครับใน Middle East เนี่ย เขาสามารถที่จะ cover ได้ก่อนหน้าโควิดได้ก็ประมาณสักปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ ก็คือปีนี้สองสามปีหน้าสองสี่ สองสี่ก็จะกลับมาเพราะว่าของเขามี intra ยุโรปของไม่ของเขามี intra อเมริกา ของเขามีการเดินทางที่ ระหว่างลาตินอเมริกากับอเมริกาจำนวนมากนะครับและของเขาเป็นประเทศที่เสรีของเขา สามารถที่จะมีการฉีดวัคซีนต่างๆได้รวดเร็วนะครับ ถัดไปก็จะมาเติบโตที่เอเชียแปซิฟิกก็สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นะครับเพราะว่าเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเรามีประเทศเยอะมากขนาดเล็กๆยกเว้นจีนอินโดแล้วก็ อินเดีย นะครับซึ่ง ขนาดของประเทศและความยังไม่ทันสมัยของประเทศเนี่ยทำให้เรายังไม่สามารถไปได้เร็วนักอีกประการหนึ่งคือ domestic ในการบินในในประเทศเนี่ยยังไม่ไม่เยอะมากนะครับในประเทศเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอเชียแปซิฟิกก็จะกลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งในสองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหกนะครับ เช่นเดียวกันกับการ forecast นะครับ ก่อนโควิดกับหลังโควิดเนี่ย สองพันสี่สิบ เนี่ย ไอ เอ ที เอ forecast ไว้ว่าจะลงมาจากปกติประมาณทั้ง หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญสำหรับการวางแผนสร้างเครื่องบิน การวางแผนสร้างเครื่องยนต์ ที่เมื่อกี้ท่านสมโภชพูดถึงเนี่ย Sustainable Aviation Fuel เนี่ยมันมีผลกับการ forecast ตรงนี้ด้วยในการสร้างเครื่องยนต์นะครับ อีกประการหนึ่งคือการทดสอบเรื่องไฮโดรเจนกับเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบิน ก็จะเป็นอีก step หนึ่งในการดำเนินการ ผมได้คุยกับ Airbus กับ Boeing เขากำลังคิดถึงเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ถามว่าแล้วการฟื้นฟูของการท่องเที่ยวเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อกี้มีตัวเลขของอาจารย์กอบศักดิ์ไปแล้วประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน เรามีรายได้จากการท่องเที่ยวจากคนต่างชาติประมาณหนึ่งล้านล้าน คนต่างชาติจะมา visit เราเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของการ standby เรื่องไฟฟ้าเหมือนกัน เพราะอย่าลืมนะครับ คนไทยประมาณเกือบเกือบหกสิบกว่าล้านคน แต่คนที่มา visit เคย visit สูงสุดของต่างประเทศมาที่เราเนี่ยประมาณ สี่สิบ ล้านคนนะเกือบเท่าคนในประเทศเรานะครับ แล้วก็มาในเวลาที่เป็น peak นะครับ ช่วง peak ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภานะครับ ช่วง peak นะครับ ถัดไปนะครับ แล้ววันนี้การบินไทยไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็จะเรียนอย่างนี้ครับว่าการบินไทยเนี่ยด้วยวิสัยทัศน์ของรัฐบาลก็ให้การบินไทยเข้าไปสู่กระบวนการฟื้นฟูเมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา สองห้าหกสาม นะครับ ในเวลานั้น หลังจาก ยี่สิบเจ็ด ปั๊บเรามีการยื่นแผน เรามีการขอแก้ไขแผน แผนที่ใช้ปัจจุบันคือ ยี่สิบ ตุลา สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานี้เอง แผนที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยเป็นแผนที่ดีมาก เป็นแผนที่ทำให้การบินไทยจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากหนึ่งมีการเจรจา haircut หนี้กันกับเรื่องเครื่องบินครับ อันที่สองมีการแปลงหนี้เป็นทุนครับ รัฐบาลจะแปลงหนี้เป็นทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอกชนจะแปลงหนี้เป็นทุนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการเพิ่มทุนต่อไปภายในปี หกเจ็ด ถึง หกแปด เนี่ย การบินไทยก็จะมีสัดส่วนทางการเงินที่ดี และมีทุนเป็นบวก และก็น่าจะวันนี้เราอยู่ เอส พี นะครับ เราน่าจะกลับมาขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ได้ครั้งหนึ่ง ปลายปี หกเจ็ด หรือต้นปี หกแปด นะครับ ถัดไปนะครับ สิ่งที่เราทำมาคืออะไร ในช่วงฟื้นฟูเราลำบากมากครับ เราไม่มีตังค์ ไม่มีใครให้เรากู้ เราเก็บตังค์ไว้ จนกระทั่งเรามีตังค์ต่ำสุดก็ประมาณทัก สี่ห้าพันล้าน ใช้ได้ไม่เกิน สองสาม เดือนก็หมด วันนั้นไม่มีตังค์ ใครทำธุรกิจก็จะเข้าใจว่าเงินสดเป็นคิง เงินสดเป็นพระเจ้า ในช่วงที่มีปัญหา สิ่งที่เราได้ทำเราพยายามทำทุกวิถีทาง โดยที่ทั้งพนักงานทั้งผู้บริหารร่วมมือกันนะครับ ปรับโครงสร้างองค์กร เอาที่ปรึกษาระดับโลกมาช่วยดู เพื่อเทียบกับระดับโลกว่า professional ระดับโลกของสายการบินเขาทำกันยังไง โครงสร้างองค์กรควรจะมีอะไรครับ เราเพิ่มโครงสร้างองค์กรขึ้น โดยเรามีหน่วยงานดิจิทัลขึ้นมา เรามี Chief Techno Chief Transformation Officer ขึ้นมา เรา pool กันจัดซื้อเข้าไป เราลดขนาดองค์กรลงลดลด layer ลงจากแปด layer เหลือห้า layer เราเพิ่ม span of control เข้าไป นะครับนั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือฝูงบินครับ การบินไทยอย่างที่ว่าแต่ก่อนเป็นรัฐวิสาหกิจวันนี้การบินไทยเป็นสายการบินที่รัฐถือหุ้นมากแต่ว่าไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับเป็นการบริหารงานแบบเอกชน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การซื้อเครื่องบินก็ต้องซื้อโดย ดูตลาดก่อนดู network ก่อน ดูความคุ้มค่าก่อนว่าควรจะมีเครื่องอะไรเท่าไหร่จำนวนอย่างไรนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำผ่านมาก็คือเจรจาลดค่าเช่าเครื่องบิน ทุกท่านทราบดีนะครับมัน oversupply เครื่องบินต้องออกจากระบบไป อย่างน้อยจดอย่างน้อยเนี่ยออกจากระบบไปอย่างน้อย ห้าหกร้อย ลำนะครับทำสำหรับทั่วโลกนะครับแล้วก็มีการจอดอยู่จำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ตอนขณะนู้นปีสองพันยี่สิบเนี่ยเป็นโอกาสของคนทำธุรกิจการบินเนี่ยเจรจาต่อรองค่าเช่าจ่ายตามที่ใช้ เครื่องบิน ผู้ให้เช่าก็ไม่มีทางออกครับยอม เราได้ลดไปตั้ง สาม สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ดำเนินการผ่านมามากกว่าห้าสิบสัญญานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเจรจาตอนนี้ก็ได้ประโยชน์กลับมาทำให้การบินไทยแข็งแกร่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทรัพย์สินสินทรัพย์ทั้งหลายที่มีที่เราต้อง ตัดใจเอาออกไปนะครับที่ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เก็บไว้นานแล้วหลายๆลำหลายเครื่องบินหลายๆลำที่จอดทิ้งไว้เป็นสิบ สิบปีเราก็จำหน่ายออกไปประมูลนะครับจำหน่ายไป World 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 International Bidding นะครับออกไปให้ได้นะครับวันนี้ก็ค่อยๆออกไปเครื่องบินเก่านะครับเจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดนะครับเราก็จำหน่ายออกไปเอาเงินกลับมาเพื่อเลี้ยงตัวเรานะครับ แล้วก็เราทำเรื่องของปรับปรุงดิจิตอลต่างๆยังต้องขออภัยนะครับการลงเรื่องเรื่องดิจิตอลเนี่ยมันต้องใช้เงิน เพราะนั้นเนี่ยเราใช้เวลาในการไม่มีเงินต้องหาเงินก่อนแล้วเราใช้เงินแล้วเราตอนหลังเราก็ทำดิจิตอลทำเรื่องของการ digital marketing ดิจิตอลในการจองตั๋ว call center ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแต่ถามว่าจะสู้สายการบินอื่นได้หรือยังยังครับเดี๋ยวต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เราทำในช่วงที่ยามยากเพื่อเอาใจพลังของพนักงานกลับมาแล้วเปิดภัตตาคาร ด้วยการลงมือลงไม้ของช่างของเราเองทาสีเราเองภัตตาคารเราเคยมีครั้งหนึ่งที่สามารถขายได้วันหนึ่ง ห้าพัน ล้านเอ้ยห้าร้อยล้านห้าสิบเออห้าแสนบาทนะครับภัตตาคารเราต่อวัน ห้าแสน บาท ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เราไม่มีงานทำเลยลูกเรือเราไม่มีบินเลยนะครับเราลูกเรือเรามาซ้อมที่นี่ทำอาหารโดยเชฟแล้วก็มาซ้อมมี First Class Business Class นะครับแล้วก็ทั่วๆไปนะครับอันที่สองคือเราทำปาตั้งโกปาตั้งโกเราภูมิใจมากครับปาตั้งโกเราออก ซี เอ็น เอ็น ปาตั้งโกเราออก ในเข้าไปในครม.ไปเสิร์ฟให้ครม.ทานนะครับวันนั้นปาตั้งโกเราขายได้หลาย หลายประมาณสักสิบล้านบาทต่อเดือนได้มั้งนะครับตอนนี้ก็ยัง ยังมีอื่นมีอยู่แต่ว่าไม่ได้มีการโปรโมทตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ในยามที่ยากลำบากเนี่ย การบินไทยก็บินไปรับวัคซีนชุดแรกมาจากเมืองจีนเข้ามาสู่ประเทศไทย ยามยากลำบากแล้วก็ไปรับคนที่ลำบากกว่าจากสงครามหนีสงครามจากรัสเซียยูเครนในคนไทยนะครับเรามีการบินสวดมนต์บนฟ้านะครับไม่รู้ทำอะไรก็ต้องขอฟากฟ้าแล้วในเวลานั้นนะครับก็สวดมนต์บนฟ้าให้คนให้กำลังใจเรานะครับ จนกระทั่ง เรามีการทำ Time to go ก็ได้รับการยอมรับได้รับการให้เงินสดเรามาเพื่อใช้งานนะครับเพื่อใช้ธุรกิจนะครับแล้วก็ Time to Smile ก็ได้ดำเนินการมานะครับ ถัดไปนี่คือตัวเลขครับอันนี้เรามีรายได้จากการได้รายได้อื่นๆนะครับประมาณเกือบหมื่นล้านที่ผ่านมาอย่างที่ว่านะครับ นะครับแล้วก็ เราทำเรื่ององค์กร นะครับ องค์กรเราตอนนี้ลดลงนะครับจำนวนชั้นลดลง up skill re skill multi skill มากขึ้นนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนค่านิยมใหม่ เรามี mission หนึ่งก็คือ customer focus สองก็คือ commercial excellence สามก็คือ cost effectiveness แล้วก็ operation excellence สี่เรามี vision คือ continuous improvement เสียงของทุกท่านในห้องนี้รวมทั้งสภาอุตสาหกรรมรวมทั้งธุรกิจพลังงานต่างๆเนี่ยเป็นลูกค้าเรา มีเสียงที่ดีสร้างสรรค์เรายอมรับหมดนะครับในการปรับปรุงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมีคนที่เป็น หัวหน้างานอะไรต่างๆเนี่ยน้อยลงนะครับจำนวนน้อยลงแต่ span of control มากขึ้น นะครับเรามีการคัดสรร ซี อี โอ ระดับโลกเรามีการคัดสรรไปแล้วนะครับแล้วก็มีการต่ออายุไปเพื่อที่จะวันนี้คนอายุ หกสิบสอง หกสิบสาม ยังทำงานได้นะครับ คนเราตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยมี สองหมื่นสี่พันห้าร้อย คนนะครับแล้วก็ลดลงมาวันนี้เหลือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนตามโครงสร้างตามกลยุทธ์ธุรกิจ ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าการที่เรามีทรัพย์สินที่ efficient มีคนที่ efficient เนี่ยและเราดู bottom line เราทำตาม mission เนี่ยโอกาสของ ธุรกิจเราก็จะกลับมาเหมือนท่านสมโภชว่าเนี่ยในทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอ ท่านลองคิดดูถ้าหากว่าสายการบินอื่นไม่เจอโควิดเหมือนเราแต่ขณะที่สายการบินอื่น เขาแข็งแรงการบินไทยอาจจะไม่มีในโลกนี้แล้วก็ได้ การบินไทยยืนไม่ได้เพราะขาดทุนมาเก้าปีติดกัน มีการ มีกำไรสะสมที่ติดลบนะครับ แล้วก็มีทุนที่ติดลบ เจ้าหนี้ผู้ค้าใครเขาจะให้คุณไม่มีทาง แต่ด้วยเดชะบุญโควิดมาพอดี คนอื่นก็เจ็บตัวเหมือนเราทั้งหมด การบินไทยแปลงวิกฤตเป็นโอกาสในสามปีเรากลับมาแล้วครับ เรากลับมานะครับ เราทำเรื่อง transformation เรามีหน่วยงาน bottom up top down อะไรที่จะสามารถลดค่าใช้จ่ายได้ลดหมด อะไรที่เพิ่มรายได้ ถ้าเป็นทางสุจริตทำหมดนะครับ mindset คนต้องทำ คนแม้กระทั่งข้อที่หนึ่งบุคลากร คนการบินไทยเก่งและดีและเสียสละมากมายนะครับ มากมายยอมลด work love อะไร leave without pay leave with pay ตกลงกันได้หมดไว้ทำอย่างไรนะครับ วันนี้เดือนนี้เป็นเดือนแรกที่ลูกเรือผมเนี่ยได้รับเงินเดือนเต็มนะครับ กว่าตอนนั้นสองปีกว่าที่ผ่านมา พยายามแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บางคน leave without pay ไปเลย กัปตันผมก็เหมือนกัน วันนี้ก็ยังรับเงินเดือนไม่เต็ม แต่บางส่วนเริ่มเอากลับมานะครับ ในปีหน้าน่าจะเต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความเสียสละของทุกคนในองค์กรนะครับ เราก็ได้การประหยัดในสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะครับ นี่คือโครงการทั้งหมดเราเรียกเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านี่กลายเป็นได้เงินมาแล้วนะครับ สีเขียวๆคือเลเวลสี่แล้วกำลังดำเนินการเป็นโปรเจกต์ประมาณ ห้าหกร้อย โปรเจกต์ คนมาร่วมงานประมาณ หกพัน คน โปรเจกต์นี้คือ bottom up นะครับ bottom up โดยส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะลดค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเพิ่มรายได้ เป็น economic value คาดว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ เราจะได้ economic value ที่เป็นเงินได้ประมาณสัก ห้าหมื่นหกพัน ล้าน ที่จะทำให้เกิดการบินไทยแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ทุกๆคนก็เห็นในการร่วมมือกัน เราใช้ที่ปรึกษาระดับโลกนะครับ เอา tool ต่างๆ มาช่วยกันทำ ถามว่าวันนี้การบินไทยรายได้เป็นอย่างไร ผมเข้าไปในเดือนพฤษภา หลังจากเกษียณจาก ซี อี โอ ปตทนะครับ พอมิถุนาต่ำสุดเลยครับ รายได้ สองร้อยแปดสิบสาม ล้าน ท่านจะเห็นเลยครับ สี สีที่เป็นสีแดงๆ ม่วงๆเนี่ยนะครับ คือผู้โดยสาร เกือบจะเป็นศูนย์นะวันนั้น แล้วก็คาร์โก้ได้แค่ร้อยกว่าล้าน ต่อเดือน ต่อเดือน ปกติการบินไทยเนี่ยจะมียอดขายเฉลี่ยเดือนละ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสามพัน ล้าน ก่อนโควิด อันนั้น สองร้อยแปดสิบสาม ล้าน ทำยังไงครับ วิกฤตเป็นโอกาส การขนส่งทางเรือมีปัญหาหมด เพราะว่าพนักงานในที่ทำงานกับเรือติดโควิดครับ เรือคอนเทนเนอร์จอดหมด Cargo มาเลยครับผมบอกต้องทำ cargo เลยครับ จากสองร้อยกว่าล้านร้อยกว่าล้านเนี่ยกลายเป็น สองพัน ล้านในสีสีน้ำเงินข้างล่างนะครับ วันนี้ cargo เริ่มแผ่วลงเพราะอะไรครับเพราะเรือเริ่มกลับมา อีกอันหนึ่งก็คือว่าที่ใต้ท้องของเครื่องยนต์เครื่องบินที่มีผู้โดยสารเนี่ยมันน้อยลง นะครับแต่ว่าท่านดูสิครับสี ม่วงๆสีสีชมพูเนี่ยนะครับก็ค่อยๆขึ้นไป ยอดเราขึ้นจากหลังจากเปิดประเทศหลังจากที่เรามีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เรามี Test and Go หลังจากที่วัคซีนเราฉีดกันแล้วมีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วเนี่ย ขึ้นไปเลยครับวันนี้เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านแล้วครับ แต่เราต้องการเฉลี่ยเนี่ยประมาณทั้ง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ปีหน้าปีหกหกเราคิดว่าดีกว่าปีหกห้าแน่นอนการบินไทยถ้าไม่มีเหตุการณ์ หนึ่งเมื่อกี้ท่านพูดแล้วทางการเมืองในประเทศไทยต้องสงบต้องรักกันต้องเป็น เวลคัมคนต่างประเทศเรามีรีสอร์ทมีทุกอย่างครบ แต่เรามีสิ่งหนึ่งที่เป็นผู้นำที่จะต้องช่วยกันรักกันทำเพื่อประเทศที่ท่านสมโภชพูดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นวันนี้ของการบินไทยแล้วครับ ถามว่าวันนี้เรามีเงินหรือยังเรายังไม่ได้กู้ครับเรามีเงินใช้ไปถึงกระทั่งปีหน้าปีนู้นแล้วครับ และเดี๋ยวถ้าเกิดเราแปลงหนี้เป็นทุนได้ปรับโครงสร้างหนี้โครงสร้างทุนได้ เราก็จะรอดแล้วครับ พนักงานทุกคนเราก็ต้องพยายามรับเอาสอดเข้ามาเอาจ็อบเข้ามาเพื่อการทำงานที่เพิ่มขึ้น ผมต้องขออภัยผู้โดยสารทุกคนที่บางครั้งเครื่องบินอาจจะ delay กระเป๋าอาจจะช้า อาหารอาจจะไม่อร่อยในช่วงแรกเพราะอะไรครับ supply chain มีปัญหาครับแม้กระทั่งเนี่ยยุโรปเนี่ยคนทำงานทำอาหารให้เรายังไม่มีเลยครับ ในเวลาเริ่มต้นตอนมีสงคราม แป้งก็ยังมีปัญหาครับราคามีปัญหาครับน้ำมันก็เป็นปัญหาท่านคิดว่าราคาน้ำมันวันนี้ไม่ถูกนะครับ ส่วนที่ผมแต่ก่อนเนี่ยผมเป็น ซี อี โอ ปอ ตอ ทอน้ำมันมันแค่ หกเจ็ดสิบ เหรียญ วันนี้บอกว่าถูกแล้วถูกแล้วไม่ใช่ฮะมันลงจากร้อยกว่าเหรียญเป็นแปดเก้าสิบเหรียญยังไม่ถูกนะ ราคาน้ำมันจริงๆแล้วเนี่ย cost ของการผลิตน้ำมันเนี่ย curve cost curve ของมันเนี่ยอยู่ละสี่ห้าสิบเหรียญเท่านั้นเอง นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าวันนี้ พรีเมียมบวกเข้าไปเยอะค่าขนส่งแพงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นความท้าทายนะครับ วันหนึ่งวันนี้การบินไทยเฉลี่ยวันหนึ่งทั้งในและต่างประเทศมีผู้โดยสาร สามหมื่น คนแล้วครับ เฉลี่ย ร้อยกว่าเที่ยวต่อวันแล้วครับ ไปที่หกสิบสี่ destination แล้วครับ ท่านอาจจะไม่ได้ทราบถ้าเกิดท่านไม่ไป airport ผมไป airport ตอนที่ร้างเลยครับเครื่องบินจอดระนาวเลยครับวันนี้ airport ผมแน่นเลยครับ ที่เลาเซลไม่มีครับเดินชนกันเลยครับ วันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่การบินไทยต้องตระหนักวันนี้ประเทศเกิดการแข่งขันเหมือนพลังงานสมัยก่อนไม่มีการแข่งขันมีแต่ต่างประเทศเข้ามาคนไทยก็คือปตท.เข้าไปทำตอนหลังก็มีธุรกิจพลังงานขึ้นมามากมายซึ่งเป็นความน่าภาคภูมิใจปั๊มน้ำมันเราก็มียี่ห้ออื่นเป็นของคนไทยมากมายเช่นเดียวกับการบินไทย การบินไทยวันนี้มีคู่แข่งระดับโลกนะครับเราทำงาน หลายทวีปทั่วโลกทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันคนการบินไทยต้องพร้อมที่จะแข่งขัน ต้องปรับตัว ต้องสู้นะครับกับสายการบินระดับโลกนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น ผลประกอบการ คิว สอง เทียบกับ คิว สาม นะครับ คิว สอง เนี่ยยังไม่เปิดประเทศก็ยังมีรายได้เราเพิ่มขึ้นนะครับจาก คิว สอง ขึ้นไป คิว สาม เนี่ย ห้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแค่ ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เราปรับจากลบเป็นบวกแท้จริงทาง Operation แล้วครับ อันนี้คือสิ่งที่ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนการบินไทยนะครับ และ คิว สี่ เราก็จะเป็นบวกนะครับแต่ว่าทั้งปีเรายังไม่ไม่แน่ใจนะครับเพราะตัวเลขนี้ยังไม่รวม one time เกี่ยวข้องกับการปรับบัญชีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟื้นฟูกิจการเกี่ยวข้องกับเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเพราะตรงนั้นเนี่ยบางทีเรา control ไม่ได้มันเป็นไปตามระบบบัญชีนะครับ เครื่องบินวันนี้เราตัวเลขนี้ผิดนะครับ เครื่องบินเรา เรามีหกสิบสี่ลำนะครับ เราเครื่องบินที่จอดอยู่บางลำเนี่ยเอามากลับมาใช้ใหม่เพราะ demand มากเหลือเกิน Cabin Factor ไม่เคยสูงขนาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาก่อนเลยนะครับเฉลี่ยประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเราเลยต้องเอาเครื่องบินที่เราจอดอยู่ เอ สามสามศูนย์ มี เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองร้อย เอามาใช้เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบสี่ ลำแล้วเราจะมีเครื่องบินตามแผนในฝูงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ลำก็จะเพิ่มมาอีก สิบถึงยี่สิบ ลำนะครับเป็นการเช่าทั้งนั้นนะครับแล้วก็เราก็จะเช่าให้เป็น type ที่ใกล้เคียงกับ type เดิมหรือเท่ากับ type เดิมนะครับเพื่อเพื่อทำให้เราประหยัดค่าอะไหล่ค่าซ่อมประหยัดเรื่องค่าลูกเรือกัปตันนะครับทำให้เราสามารถดำเนินธุรกิจได้นะครับ นี่คือการบินไทยมีผลกับเศรษฐกิจจริงๆซึ่งพิสูจน์แล้วเมื่อการท่องเที่ยวมาการบินไทยกลับมาการจ้างงานกลับมา จี ดี พี เมื่อกี้อาจารย์กอบศักดิ์บอกว่ารายได้จากท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของ จี ดี พี สำคัญมากนะครับสำคัญคือการบินไทยเป็นของพวกเราที่นั่งในห้องนี้ทุกคนเป็นของรัฐบาลเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ นะครับ รัฐบาลผู้ถือหุ้นใหญ่และไม่เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับวันนี้เราเป็นเอกชนแข่งขันนะครับมีกฎระเบียบที่แข่งขันตามสากลนะครับ สิ่งที่เราต้องทำตามแผนนี่คือการอยู่ในแผน ยี่สิบ ตุลา สองห้าหกสาม ฝั่งที่เป็นสีแดงคือการหาเงินใหม่เพื่อมาค้ำจุนในการจ่าย จ่ายหนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน รายประมาณแสนกว่าล้านที่เรามีหนี้อยู่แต่เรายื่นหนี้ออกไปประมาณสิบกว่าปี สีน้ำเงินกับสีเขียวคือการเพิ่มทุนการแปลงหนี้เป็นทุน หลังจากที่ทำเสร็จ การบินไทยก็จะแข็งแรงในเรื่องของสัดส่วนทางการเงินในเรื่องของความสามารถในการชำระหนี้ในเรื่องของความสามารถในการทำกำไรนะครับ นี่คือสิ่งที่สำเร็จของแผนหนึ่งต้องจดทะเบียนต้องเพิ่มทุนให้เรียบร้อยสองต้องไม่มีเหตุผิดนัดเจ้าหนี้สามต้องมีกำไรนะครับหลังจากหักค่าเช่าแล้วเนี่ยอย่างน้อยสิบสองเดือน สองหมื่น ล้าน สามต้องมีการตั้งกรรมการใหม่วันนี้บริษัทบริหารโดยผู้บริหารแผน นะครับหลังจากนั้นใครถือหุ้นก็มาตั้งกรรมการนะครับก็มีการประชุมผู้ถือหุ้นตั้งกรรมการใหม่นี่คือความสำเร็จของแผนครับ ก็นี่คือความคืบหน้าของการบินไทยนี่คือโอกาสที่เราผ่านจุดต่ำสุดเราได้โอกาสขึ้นมาบิน ทะยานอีกครั้งต้องขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้ที่เป็นลูกค้าการบินไทยทุกท่านต้องขอขอบคุณ ประชาชาติธุรกิจมติชนและข่าวสดอีกครั้งที่ให้โอกาสในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณคุณชาญศิลป์ ตรีนุชกรค่ะ ผู้บริหารแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะคะ คุณชาญศิลป์พูดด้วยรอยยิ้มนะคะ เป็นรอยยิ้มแบบคนที่มั่นใจ ก็ชัดเจนนะคะว่าแผนฟื้นฟูของการบินไทยนั้นประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี วันหนึ่งนะคะ สิ่งที่เราได้ฟังบนเวทีไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็น success story ของการบินไทยนะคะ Flag Carrier นะคะ สายการบินแห่งชาติ วิกฤต แต่เปลี่ยนเป็นโอกาสได้ เพราะทุกวิกฤตมีโอกาส คุณชาญศิลป์ใช้คำว่าโชคดีว่าเรามีวิกฤตอยู่ก่อนแล้ว คือการบินไทยมีวิกฤตอยู่ก่อนแล้ว มีโควิด ที่เป็นวิกฤตสำหรับทุกสายการบินเหมือนกัน ก็เลยพลิกตัวกลับมาได้ นี่คือ success story นะคะ ขอบคุณคุณชาญศิลป์นะคะ